ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว เป็นคำกล่าวที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของประเทศไทยมาตั้งแต่ในอดีต แต่ด้วยกาลเวลาที่ผ่านไป อาจมีหลายอย่างที่เปลี่ยนแปลงตามไปด้วย ไม่เว้นแม้กระทั่งปลาสายพันธุ์ต่างๆ ซึ่งในอดีตอาจพบเจอพวกมันได้ง่ายกว่าในปัจจุบันมาก โดยบางชนิดก็อยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ จนถึงสูญพันธุ์ไปแล้วก็มี วันนี้เราจึงอยากขอพาทุกท่านไปรับชมปลาสายพันธุ์ต่างๆ ที่ปัจจุบันหาชมได้ยากมากในเมืองไทย ซึ่งปลาที่เรานำมาให้ชมกันในวันนี้ เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ และจะมีปลาอะไรบ้างนั้น ถ้าพร้อมแล้ว เราไปรับชมกันได้เลย 1. ปลาค้างคาวดอยอินทนนท์ ปลาค้างคาวดอยอินทนนท์นะครับ เป็นปลาน้ำจืดเฉพาะถิ่นในประเทศไทย ที่พบได้เฉพาะในอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ในจังหวัดเชียงใหม่เท่านั้นนะครับ และจะพบได้ที่ระดับความสูงประมาณ 1,200 เมตรขึ้นไป เป็นปลาที่มีความยาวอยู่ประมาณ 15 เซนติเมตร มีลักษณะที่แตกต่างจากปลาหนังชนิดอื่นๆครับ ตรงที่ครีบหลังและครีบอกจะไม่มีก้านแข็ง มีลำตัวเรียวยาว หัวและอกจะแบนราบ ปากมีขนาดเล็กอยู่ด้านล่าง ครีบอกและริมฝีปากมีลักษณะคล้ายกับถ้วยดูด ที่ใช้สำหรับในการดูดเพื่อเกาะติดกับก้อนกรวดในน้ำ ลำตัวมีสีน้ำตาลอมเขียว ถือเป็นปลาที่อยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์แล้วนะครับ 2. ปลาฉลามน้ำจืด ปลาฉลามน้ำจืดนะครับ หรือปลาฉลามแม่น้ำอิราวดีเนี่ย เป็นหนึ่งในปลาฉลามที่หายากที่สุดในโลก มีชื่อสกุลว่ากริฟฟิต อยู่ในวงของปลาฉลามครีบดำ โดยฉลามน้ำจืดเนี่ยถือเป็นฉลามเพียงชนิดเดียวนะครับ ที่สามารถอาศัยอยู่ได้ในน้ำกร่อย หรือในน้ำที่จืดสนิทได้ตลอดทั้งชีวิต โดยปกติแล้วนะครับ ฉลามน้ำจืดพวกนี้เนี่ยจะอาศัยอยู่ในแม่น้ำขนาดใหญ่ ตามแนวชายฝั่ง กระจายพันธุ์อยู่ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แถวปาปัวนิวกินี และในออสเตรเลีย พวกมันนะครับมีด้วยกันอย่างน้อย 4 ชนิด แต่ในเมืองไทยของเราเนี่ยจะมี 1 ชนิดครับ นั่นก็คือปลาฉลามแม่น้ำอิราวดี มีลำตัวที่เพรียวยาวกว่าฉลามหัวบาตร หน้าจะแหลมยาว ครีบอกจะมีขนาดที่ใหญ่ ส่วนครีบหลังแรกนะครับจะเป็นรูปสามเหลี่ยม ครีบหลังที่ 2 จะมีขนาดที่เล็กลงกว่าครีบหน้าประมาณครึ่งหนึ่ง เป็นปลาที่อาศัยอยู่ตามป่าชายเลนบริเวณปากแม่น้ำ ถูกอธิบายจากตัวอย่างต้นแบบที่พบในแม่น้ำอิราวดีของประเทศพม่า ซึ่งมีความยาวประมาณ 60 เซนติเมตร แต่ไม่ได้มีการบันทึกใดๆนะครับ ว่าทำไมถึงตั้งชื่อวิทยาศาสตร์ให้กับปลาฉลามชนิดนี้ โดยมีคำว่าสยามเอนซิส ซึ่งหมายความว่าพบในประเทศไทย ปัจจุบันถือเป็นปลาที่เสี่ยงขั้นวิกฤตต่อการสูญพันธุ์อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ 3. ปลาหมูอารี ปลาหมูอารี เป็นปลาน้ำจืดขนาดเล็กที่มีลักษณะคางแบน ลำตัวเรียวยาวเล็กน้อย มีสีเหลืองสด หลังและกลางลำตัวจะมีแถบสีดำพาด และมีบั้งสีดำพาดลงมาจากเส้นหลังถึงท้อง มีหนวด3คู่ เป็นปลาที่มีความยาวโดยเฉลี่ยประมาณ5เซนติเมตร พบได้ที่ลุ่มแม่น้ำแม่กลอง ในจังหวัดราชบุรี ไปจนถึงรอยต่อในจังหวัดกาญจนบุรีเลยนะครับ โดยปลาหมูอารี เป็นปลาที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นปลาหมูชนิดที่มีสีสันสวยงามมากที่สุด แล้วมันก็อยู่ในสถานะเสี่ยงขั้นวิกฤตต่อการสูญพันธุ์เช่นเดียวกันนะครับ แต่ยังโชคดีครับที่ตอนนี้สามารถเพาะขยายพันธุ์พวกมันได้แล้ว และแน่นอนว่ามันก็ยังพบเจอในธรรมชาติได้ยากมากๆอยู่ดีครับ 4. ปลาตะพัดสีนาค ปลาตะพัดพม่า หรือปลาตะพัดลายงู หรือปลาตะพัดสีนาค เป็นปลาที่ยาวได้ถึง 90 เซนติเมตร โดยปลาที่มีขนาดตัวเล็กจะมีลำตัวและก็แก้มสีน้ำตาลอ่อน ส่วนลายบริเวณแก้มที่เป็นเอกลักษณ์ของปลาสายพันธุ์นี้ จะเริ่มมีให้เห็นเมื่อพวกมันมีความยาวประมาณ 20 เซนติเมตร ส่วนลายบนเกล็ดนะครับ จะค่อยๆมีให้เห็นเมื่อปลามีความยาวประมาณ 30 เซนติเมตรขึ้นไป และเมื่อโตเต็มที่ครับ ปลาจะมีพื้นลำตัวที่เป็นสีน้ำตาลทอง หรือสีนาคนั่นเอง และมีลายขนาดเล็กที่ขดไปขดมาบริเวณเกล็ดและแก้ม ให้เห็นได้อย่างชัดเจนครับ โดยปลาตะพัดสีนาคสามารถแยกออกจากปลาตะพัดสีเขียวได้ง่ายครับ นั่นเป็นเพราะว่าปลาตะพัดสีนาคจะกระจายพันธุ์อยู่เฉพาะทางตอนใต้ ฝั่งแม่น้ำที่ไหลลงสู่อันดามัน ตั้งแต่ทางตอนใต้ของประเทศพม่า ลงไปในคาบมหาสมุทรมาลายู ทั้งในประเทศไทยแล้วก็มาเลเซียนะครับ สำหรับในประเทศไทยเนี่ยคาดว่าแหล่งที่อยู่สุดท้ายของปลาตะพัดสีนาคน่าจะอยู่ที่คลองละงูในจังหวัดสตูล แต่ก็อาจจะสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติของประเทศไทยแล้วนะครับ ปัจจุบันเริ่มมีการเพาะพันธุ์เพื่อนำมาขายเป็นปลาสวยงามมากขึ้น และเราหวังว่าสักวันหนึ่งปลาตะพัดสีนาคจะถูกปล่อยคืนกลับสู่ธรรมชาติในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันนะครับ 5. ปลาตะลุมพุก ปลาตะลุมพุกนะครับ เป็นปลาที่ยาวได้ประมาณ 60 เซนติเมตร เกล็ดบริเวณลำตัวจะมีสีเงิน แนวสันหลังมีสีเข้มครับ ท้องเป็นสัน โดยปลาที่โตเต็มวัยจะอาศัยอยู่บริเวณชายฝั่ง และจะว่ายเข้ามาวางไข่ตามแม่น้ำขนาดใหญ่ ซึ่งในประเทศไทยเมื่อหลายสิบปีก่อน ก็เคยพบมากในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา และทะเลสาบสงขลา สำหรับแม่น้ำเจ้าพระยา เคยมีรายงานว่าเข้ามาวางไข่ถึงจังหวัดนนทบุรีเลยนะครับ จนมีการทำประมงเพื่อจับปลาชนิดนี้โดยเฉพาะ เคยพบมากที่สุดบริเวณบางยี่ขัน เชื่อกันว่าปลาชนิดนี้จะว่ายน้ำเข้ามากินสาเหล้าจากโรงงานสุราที่อยู่ในบริเวณนั้น และในปัจจุบันยังจัดว่าเป็นปลาที่ใกล้สูญพันธุ์มากที่สุดชนิดหนึ่งในเมืองไทยอีกด้วยนะครับ 6. ปลาค้อถ้ำพระไทรงาม ปลาค้อถ้ำพระไทรงามนะครับจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 10 เซนติเมตร เป็นสัตว์เฉพาะถิ่นของประเทศไทย พบได้ในถ้ำพระไทรงามในอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกโดยปลาสายพันธุ์นี้นะครับจะมีลักษณะคล้ายกับปลาค้อทั่วไปแต่มันจะมีลำตัวที่เป็นสีชมพูแล้วก็สีเทาและดูโปร่งแสงจนเกือบจะเห็นอวัยวะภายใน มีปากที่เล็ก โดยปากบนและปากล่างจะมีหนวดอย่างละ2เส้นมีดวงตาที่เล็กมากจมอยู่ในหัวของมันพวกมันชอบอาศัยอยู่ตามซอกหินคอยจับพวกแพลงก์ตอนหรือปรสิตที่อยู่ในถ้ำกินเป็นอาหารนะครับและยังถือได้ว่ามันเป็นปลาที่อยู่ในสถานะเสี่ยงขั้นวิกฤตต่อการสูญพันธุ์อีกหนึ่งชนิดด้วยนะครับ 7. ปลาเสือตอลายใหญ่ ปลาเสือตอลายใหญ่นะครับเป็นปลาที่มีความยาวประมาณ 40 เซนติเมตร มีพื้นลำตัวเป็นสีเหลืองอมส้มหรือเหลืองอมน้ำตาล มีลายสีดำขนาดใหญ่ที่พาดในแนวขวางบริเวณลำตัวโดยลายเส้นแรกจะพาดผ่านตาและเส้นสุดท้ายนะครับจะจบอยู่ที่โคนหาง โดยนักเลี้ยงปลาเนี่ยจะแยกปลาเสือตอชนิดนี้ออกเป็น2ลักษณะคือ 1. ตัวที่มีลายกลางตัวขนาดใหญ่1เส้นเราจะเรียกมันว่าปลาเสือตอใหญ่ และ 2 คือที่มีลายตรงกลางตัว2เส้นเราจะเรียกมันว่าปลาเสือตอลายคู่ซึ่งราคาก็จะถูกกว่าปลาเสือตอลายใหญ่นะครับ ซึ่งในอดีตเราสามารถพบเจอปลาเสือตอลายใหญ่ได้มากมายในแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำน่านและบึงบอระเพ็ด จัดเป็นปลาที่มีรสชาติดีและยังเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดนครสวรรค์ด้วยนะครับ เพราะมันเป็นปลาที่ตลาดปลาสวยงามต้องการตัวเป็นอย่างมากนั่นจึงทำให้ปลาเสือตอลายใหญ่ถูกจับไปขายทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับเมื่อรวมกับแหล่งน้ำที่เสื่อมโทรมลงจึงทำให้ปลาเสือตอลายใหญ่ในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา อยู่ในสถานะเสี่ยงขั้นวิกฤตต่อการสูญพันธุ์ส่วนในลุ่มแม่น้ำโขงนะครับก็ไม่มีรายงานการพบเห็นในเขตประเทศไทยมานานมากแล้วแต่ก็ยังพอมีให้เห็นเล็กน้อยในประเทศกัมพูชาเวียดนามแล้วก็อินโดนีเซียนะครับ 8. ปลาดุกบอนแม่กอง ปลาดุกบอนแม่กองนะครับจะมีความยาวประมาณ10เซนติเมตรเป็นปลาดุกบอนชนิดเดียวที่พบได้ในประเทศไทยพบเฉพาะในลุ่มแม่น้ำแม่กลองตอนบน เป็นปลาที่พบครั้งแรกในระหว่างการศึกษาผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมก่อนที่จะมีการสร้างเขื่อนวชิราลงกรณ์หรือเขื่อนเขาแหลมหลังจากนั้นไม่มีรายงานเกี่ยวกับปลาชนิดนี้อีกเลยครับจนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2552 นะครับมีปลาบางส่วนที่ถูกนำมาขายโดยพ่อค้าปลาสวยงามในอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีโดยพ่อค้าบอกว่าเขาได้จับปลาชนิดนี้มาจากลำธารในเขตต้นแม่น้ำแควน้อย อาศัยอยู่ตามลำธารขนาดเล็กบริเวณริมตลิ่งที่มีพวกพืชแล้วก็มีซากไม้ครับที่ทับถมกันอยู่ในน้ำ ซึ่งปัจจุบันยังไม่มีการอธิบายในลักษณะทางอนุกรมวิธานเกี่ยวกับปลาชนิดนี้นะครับ 9. ปลาว่าหน้านอแม่กอง ปลาว่าหน้านอแม่กองนะครับมีความยาวประมาณ 50 เซนติเมตร จุดเด่นของปลาชนิดนี้คือบริเวณส่วนหัวจะปูดออกมาคล้ายกับโหนกและยังมีขนาดใหญ่กว่าปลาว่าหน้านอที่พบในแม่น้ำโขงอีกด้วยนะครับ โดยหางและขอบครีบหลังจะตัดเป็นเส้นเกือบครึ่งกึ่งกลางไม่เว้าลึกนะครับ ซึ่งปลาว่าหน้านอแม่กองเนี่ยจัดเป็นปลาในตำนานของไทยอีกตัวหนึ่งเนื่องจากมันยังไม่ได้รับการอธิบายทางอนุกรมวิธานอย่างถูกต้องซึ่งในอดีตมันเป็นปลาที่เคยปรากฏอยู่บนนิตยสารตกปลาเมื่อประมาณ 20 ปีก่อนนะครับซึ่งในตอนนั้นทราบเพียงแค่ว่าถ่ายมาจากจังหวัดกาญจนบุรีบริเวณเขื่อนศรีนครินทร์และมีเพียงภาพถ่ายเพียงภาพเดียวเท่านั้นนะครับจนกระทั่งได้พบภาพอีกชุดหนึ่งซึ่งถ่ายโดยคุณประทุมทองจากอำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับบริเวณต้นแม่น้ำแม่กลองเมื่อประมาณ10 ปีก่อนและจนถึงทุกวันนี้ครับก็ยังไม่มีรายงานเกี่ยวกับปลาชนิดนี้อีกเลย 10. ปลาหางไหม้ ปลาหางไหม้หรือปลาฉลามหางไหม้ เป็นปลาที่อยู่ในสถานะอาจสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับแน่นอนว่านักเลี้ยงปลาหลายคนอาจคิดว่า ปลาหางไหม้จะสูญพันธุ์ไปได้อย่างไรในเมื่อมันมีขายอยู่เต็มตลาดไปหมดแต่ต้องบอกก่อนครับว่า ปลาหางไหม้หรือปลาฉลามหางไหม้ทั้งหมดที่เลี้ยงในตอนนี้ไม่ใช่หางไหม้ไทยนะครับนั่นเป็นเพราะว่าหางไหม้ไทยอาจสูญพันธุ์ไปมากกว่า 40 ปีที่แล้วครับ ปลาหางไหม้มีรูปร่างเพียวยาว ตาโตปากเล็กใต้คางจะมีแผ่นหนังเป็นถุงเปิดออกด้านท้าย ลำตัวแบนค่อนข้างเล็กครับเกล็ดจะมีขนาดที่เล็ก สีของลำตัวจะเป็นสีเงินวาวครับด้านหลังมีสีเขียวปนเทา ครีบหลังครีบท้องครีบก้นและครีบหางจะมีสีส้มแดงและขอบเป็นแถบดำครับปัญหาของปลาหางไหม้ไทยคือ พวกมันเป็นปลาที่เปราะบางมากครับเกล็ดหลุดง่ายครีบแตกและมันก็ตกใจง่ายครับ นอกจากนั้นมันยังเป็นปลาที่กระโดดได้เก่งมากๆอาจกระโดดได้สูงถึง2 เมตรเลยทีเดียวสรุปครับคือมันเป็นปลาที่มีอัตรารอดที่ต่ำกว่าปลาส่วนใหญ่หากถูกจับส่วนใหญ่ก็จะตายครับส่วนสาเหตุหลักที่ผลักดันให้ปลาพวกนี้ต้องสูญพันธุ์อย่างรวดเร็ว นอกจากการจับมากจนเกินไปนะครับ การสร้างเขื่อนในปริมาณมากเนี่ยก็เป็นเหตุหลักที่ทำให้ปลาสายพันธุ์นี้ใกล้สูญพันธุ์อีกด้วยนะครับ 11. ปลาสนากยักษ์ ในประเทศไทยนะครับมีปลาสนากอยู่2ชนิด ชนิดแรกนะครับก็คือปลาสนากที่อยู่ในสกุลปลาน้ำหมึกยักษ์หรือไลอามัสมันเป็นปลาที่พบได้ทั่วไปครับในแหล่งน้ำไหลของภาคกลางภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะครับ แต่ดูเหมือนว่าปลาสนากชนิดนี้จะมีเยอะตามคลองแถวภาคกลางค่อนไปทางเหนือมากกว่านะครับ ส่วนอีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือปลาสนากยักษ์หรือแซลมอนยักษ์แห่งลุ่มน้ำแม่โขง ถือเป็นปลานักล่าขนาดใหญ่ที่มีความยาวถึง 130 เซนติเมตรเลยทีเดียว โดยลักษณะรวมของปลาสนากยักษ์คือมันจะคล้ายกับปลาแซลมอนครับ โดยมีรูปร่างเรียวยาวทรงกระบอก ปากกว้าง ขากรรไกรโค้งคล้ายกับตะขอ มีเกล็ดขนาดเล็ก ลำตัวสีเงินวาวเหลือบทองเหลือง มีครีบสีส้มนิดหน่อยนะครับ เป็นปลาที่หากินอยู่ในระดับกลางน้ำจนถึงผิวน้ำ เหยื่อของมันนะครับ ก็จะเป็นปลาขนาดเล็กที่อาศัยอยู่บริเวณนั้น สามารถพบเห็นพวกมันได้ในแม่น้ำแม่โขงตอนกลาง แถบประเทศกัมพูชา ประเทศลาว และประเทศไทยนะครับ 12. ปลาซิวสมพงษ์ ปลาซิวสมพงษ์นะครับ ในตัวผู้เนี่ยจะมีรูปร่างที่เรียวยาว มีขนาดตัวเล็กกว่าตัวเมียนะครับ โดยลำตัวเนี่ยจะมีสีเหลืองส้ม แล้วก็มีลวดลายด้านข้าง มีสีเข้มขึ้นเมื่อใกล้กับฤดูผสมพันธุ์นะครับ พวกมันเนี่ยจะมีความยาวโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 3 เซนติเมตร จัดเป็นปลาที่หายากมากๆ เนื่องจากเป็นปลาเฉพาะถิ่น พบเจอได้เฉพาะลุ่มแม่น้ำแม่กลอง แถบจังหวัดกาญจนบุรีเท่านั้นนะครับ โดยเมื่อ 50 ปีก่อนเนี่ย พวกมันถูกจัดให้เป็นปลาที่สูญพันธุ์ไปแล้ว โดย IUCN ต่อมาในปีพุทธศักราช 2555 นะครับ ถึงปีพุทธศักราช 2556 เนี่ย ปลาชนิดนี้ก็ถูกพบอีกครั้งที่ลุ่มแม่น้ำนครนายก ซึ่งพวกมันได้เข้ามาผสมพันธุ์ แล้วก็วางไข่ในทุ่งน้ำท่วม หรือบริเวณนาน้ำลึก ซึ่งในตอนนี้ปลาซิวสมพงษ์สามารถที่จะเพาะแล้วก็ขยายพันธุ์ในฟาร์มได้แล้วนะครับ แต่พวกมันเนี่ยก็ยังพบเจอได้ยากในธรรมชาติอยู่ดี นั่นจึงทำให้พวกมันอยู่ในสถานะที่เสี่ยงขั้นวิกฤตต่อการสูญพันธุ์นั่นเองครับ 13. ปลาสร้อยบู่ ปลาสร้อยบู่นะครับ เป็นปลาที่มีความยาวโดยประมาณ 12 เซนติเมตร บนโลกนี้นะครับ จะมีปลาในสกุลนี้อยู่ 5 ชนิด ซึ่งพบในประเทศไทยเพียงแค่ 1 ชนิดครับ โดยปกติแล้วจะพบเจอได้ในประเทศจีน ประเทศเกาหลี และประเทศญี่ปุ่นครับ ส่วนในประเทศไทยเนี่ยถือได้ว่าเป็นปลาที่พบเจอได้ยากมาก ซึ่งจะพบได้เฉพาะในตอนต้นของลุ่มแม่น้ำโขง คาดว่าเป็นปลาที่หลุดมาจากต้นน้ำของประเทศจีน จนกระจายพันธุ์จนถึงตอนเหนือของประเทศไทย ปลาสร้อยบู่มีลำตัวยาว เกล็ดจะเป็นสีเงินขุ่น มีจุดสีดำกระจายอยู่ทั่วตัว และมีปานสีน้ำตาลเข้มขนาดใหญ่ ที่เรียงตามข้างลำตัว 5 จุด หลังยกสูง ท้องแบนเรียบ ครีบหลังครับ มีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่ ชอบหากินตามท้องน้ำ และในประเทศไทยก็มีรายงานการพบเจอพวกมันได้ไม่กี่ครั้งเองครับ 14. ปลาคอถ้ำปางมะผ้า ปลาคอถ้ำปางมะผ้าเป็นปลาน้ำจืดและเป็นสัตว์เฉพาะถิ่นของประเทศไทยนะครับ มีความยาวประมาณ 7 เซนติเมตร สามารถพบพวกมันได้ในถ้ำในอำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน จัดเป็นหนึ่งในปลาถ้ำที่มีขนาดตัวที่เล็กที่สุดในประเทศไทย ปลาคอถ้ำปางมะผ้า ส่วนใหญ่จะไม่มีตา ส่วนหัวและครีบต่างๆ จะเป็นสีเหลืองอ่อนครับ ชอบอาศัยอยู่ในลำธารถ้ำที่มีน้ำไหลผ่านแรง ซึ่งจะคอยกินจุลินทรีย์และสารอินทรีย์ มันเป็นปลาที่มีความไวต่อการรบกวนสูงมากครับ โดยเฉพาะเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของคุณภาพน้ำ และยังจัดได้ว่ามันเป็นปลาที่หาได้ยากมากๆครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับปลาสายพันธุ์ต่างๆ ที่ทุกวันนี้หาดูได้ยากมากๆแล้วในเมืองไทย นี่เป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ และหวังว่าเพื่อนๆคงจะชื่นชอบคลิปนี้ และก่อนจะจากกันไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องโอ้โหจริงดีด้วยนะครับ